ไม่ต้องสับสนในการดูว่าอันไหนมันเป็นเขี้ยวเสืออันไหนมันเป็นเขี้ยวหมา เพราะระหว่างเขี้ยวทั้งสองนี้ ว่าตามความเป็นจริงไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆ อาจจะหลงกันได้นะครับนะเอาดังนั้นก็อย่าเพิ่งหนีนะครับนะภาษาอาจจะไม่ชัดเจน แต่จะเน้นความรู้ให้ทุกท่านได้ดูแบบยังไม่สับสนนะไม่ต้องสับสนเลยนะครับนะภาษามันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเพี้ยนๆบ้างต้องขออภัยนะครับนะเพราะว่าความสามารถก็มีอยู่ประมาณนี้ ดังนั้นเราก็ทำเต็มที่นะครับนะเพื่อความรู้ของเราทุกๆคนเนาะครับเนาะที่มาในสายนี้โดยตรง ดังนั้นจะผิดจะถูกประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดังนั้นเรามาดูว่าเขี้ยวเสือกับเขี้ยวหมามันแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเราดูอย่างนี้ ไม่เหมือนนะครับนะถ้าเทียบกันนี้คือไม่เหมือน แต่ถ้าเมื่อเราให้เห็นตัวใดตัวหนึ่ง เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นเอาอันเนี้ยมาขายเนี่ยบอกว่าเขี้ยวเสือไฟทุกคนซื้อแน่นอน เห็นเจาะรูอย่างนี้ด้วยไอ้บรรยายนิดๆหน่อยๆเนี่ยเชื่อสนิทเลยนะครับ จริงไหมล่ะ เชื่อสนิทเลยว่าโอ้นี่มันต้องเขาเอามาใช้แน่นอนเนี่ยห้อยข้อเด็กน้อยอะไรประมาณนี้ เราเชื่อสนิทเลย ถ้าเราไม่รู้เราเชื่อเลยนะแต่ถ้าเมื่อเรามาเทียบกันอย่างนี้ ว้ายคอยบ่เชื่อแล้วเว้ยมันบ่แม่นเนาะมันบ่คือกันเนี่ยมันจะคือกันได้จังไดเนี่ยเห็นหรือมันไม่เหมือนกันนะครับนะดังนั้นเรามาดูเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือตามตำราเดิมเลยนะครับนะ จะมีแบ่งเป็น2ท่อนนะครับท่อนล่างกับท่อนบนนะท่อนล่างกับท่อนบนท่อนนี้มันจะอยู่นอกเนื้อนะครับนะอยู่นอกเนื้อก็เรียกว่าท่อนปลายเขี้ยวนะครับนะ ท่อนนี้จะเป็นท่อนในเนื้อนะครับนะท่อนในเนื้อ ดังนั้นในช่วงตรงนี้กับตรงนี้จะแตกต่างกันอันนี้เก่านะครับนะเขี้ยวนี่เก่านะเก่าจริงไม่ใช่เก่าทำนะครับนะ เนื้อมันจะออกเป็น เทียนแล้วนะครับนะเก่าไม่ต่ำกว่า100 ปีแน่นอนนะครับนะดังนั้นข้างหน้าก็จะเป็นกระเบื้องนะครับนะเป็นกระเบื้องเห็นไหม เป็นกระเบื้องตัวนี้ตกไม่ได้นะกระเทาะแตกนะ เป็นกระเบื้องเห็นไหม ส่วนที่ตรงนี้ก็จะเป็นฝังในเนื้อนะครับนะฝังในเนื้อแต่สำคัญที่สุดให้ทุกท่านแบ่งเป็น2หมวดให้ได้นะครับนะหมวดข้างในกับหมวดข้างนอก หมวดข้างนอกจะเป็นกระเบื้องนะจะเป็นกระเบื้องเป็นเนื้อแข็งนะครับนะ แต่สำคัญที่สุดให้ทุกท่านได้ดูตรงหล่องเลือดตัวนี้นะ เขี้ยวเสือทุกเขี้ยวจะต้องมีหล่องเลือดนะจะต้องมีหล่องเลือดเฉพาะเขี้ยวเสือนะครับนะ เฉพาะเขี้ยวเสือจะต้องมีหล่องเลือดทุกเขี้ยวนะครับนะทุกเสือ เนี่ยหลองเลือดเขาจะไม่เหมือนหลองเลือดอย่างอื่นนะ ไม่เหมือนลองเลือดหมีลองเลือดหมาลองเลือดหมูอะไรเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะเสือนี่มันจะ เป็น สัตว์ชนิดหนึ่งที่กัดแล้วเนี่ยลึกและกัดแล้วไม่ปล่อยด้วยนะ เนี่ยลองเลือดเห็นไหม ดูท่านจำลองเลือดนี่ไว้นะครับนะลองเลือดนี้มันสำคัญมากๆ การดูเขี้ยวเสือดูลองเลือดอย่างเดียวถ้าไม่มีลองเลือดคนจะบอกว่าเขี้ยวเสือมันเป็นไปไม่ได้ ส่วนที่ข้างในตรงนี้มันจะอยู่ในเนื้อนะครับนะอยู่ในเนื้อ ส่วนที่จะ โปร่งฟ้าหรือไม่โปร่งฟ้าตรงนี้เราก็ ดูได้นะครับนะเราเอาไฟฉายหรือเอาโทรศัพท์อะไรมาดูได้นะเช่นแบบว่าเขาเลี่ยมมา แต่เจ้าของเขาบอกว่าโปร่งฟ้าอย่างเงี้ยเราทำไงเราเอาไฟฉายอย่างนี้นะปิดไฟก่อนนะปิดไฟก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บแหม ปิดไฟปั๊บนี่เห็นไหมล่ะ จะโปร่งฟ้าหรือไม่โปร่งฟ้าเรามันหลอกเราไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมโปร่งฟ้าจะต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ย เนี่ยก็เรียกว่าโปร่งฟ้านะครับนะ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นรูนะเห็นไหมจะรูอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหม เนี่ยรูเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นะ รูลึกเลยเดี๋ยวตัวนี้ อันนี้ก็เรียกว่าโปร่งฟ้านะครับนะโปร่งฟ้าหรือกวงนี่แหละนะ เขาดูอย่างนั้นนะดูอย่างนี้นะอันนี้ถึงคนเลี่ยมมาก็ตามนะเลี่ยมแน่นสนิทมามองไม่เห็น เราก็สามารถพิสูจน์ได้โดยการเอาไฟมาส่องอย่างนี้นะครับนะ อันนี้คือลักษณะการดูที่เขาเลี่ยมมาแล้วว่าจะเป็นโปร่งฟ้าหรือไม่เป็นโปร่งฟ้านะครับนะ ส่วนที่ ดูเก้ดูแท้ก็เหมือนที่บอกนั่นนะครับเหมือนที่บอกนะดังนั้นเรามาดู มั่งนะโปร่งฟ้านี่เนี่ยโปร่งฟ้าดูตรงนี้ก่อนเปิดไฟก่อน เนี่ย โปร่งฟ้าเนี่ยมีอยู่สองลักษณะนะเขาเรียกว่า หนาและก็บางนะครับนะไอ้ที่บางๆเนี่ยโอ้โหนั้นนะสุดยอดเลยครับอันนี้หนานะครับโปร่งฟ้าหนาหรือเรียกว่าอะไรกวงเนี่ยหรือเรียกอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ดังนั้นนี้มันเป็นวิธีการดูอันนี้เป็นเสือโคร่งนะไม่ใช่เสือดาวนะครับนะ ถ้าเราจะแยกเสือว่าเสือดาว เสือดาวเสือโคร่งเสืออะไรเนี่ยเสือโคร่งจะแตกต่างเสือโคร่งเหมือนกันแต่ขนาดมันจะใหญ่แตกต่างกันเลยถ้าเป็นเสือโคร่งคือดูง่ายแยกออกจากเสืออื่นๆง่ายๆก็เพราะว่าขนาดของเขี้ยวจะแตกต่างกันก็คือใหญ่ แต่สิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือเขี้ยวเสือไฟกับเขี้ยวเสือดาวเขี้ยวเสือเมฆเนี่ย เขี้ยวเสือเมฆก็ไม่น่าจะหลงนะเขี้ยวเสือเมฆก็มีลักษณะยาวเรียวยาวแต่เขี้ยวเสือไฟกับเขี้ยวเสือดาวตัวนี้มีปัญหา เราแยกกันยากนะและแยกกันยากมากก็เพราะว่ามันอยู่ในขนาดเดียวกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ความอ้วน ความอ้วนถ้าอ้วนสมบูรณ์อ้วนท้วนอย่างนี้ก็เรียกว่าเสือดาวแต่ถ้าเมื่อผอมๆเรียวๆนิดนึงก็จะเป็น เสือไฟนะครับนะอันนี้เป็นเสือดาวนะเป็นเสือดาวอันนี้เป็นเสือดาวนะ ขนาดส่วนที่เขี้ยวหมา ถ้าเป็นหมาไทยเราก็จะเป็นประมาณเนี้ยเห็นไหม หมาไทยหมาน้อยเนี่ยนะหมาน้อยหมาพันธุ์ไทยนี่แหละ ก็คือประมาณนี้เห็นไหม มีสองท่อนเหมือนกันแต่ สิ่งที่ไม่เหมือนเสือก็คือไม่เหมือนเลย สวดทรงจะไม่เหมือนกันสวดทรงตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะ เนี่ยสวดทรงจะไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันเอาตัวใหญ่มาวางก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมไม่เหมือนกัน แต่ตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ย สวดทรงเดียวกันเห็นไหมเห็นตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันเพียงแต่ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่อันนี้อาจจะเป็นหมาไทยอันนี้อาจจะเป็นหมา ร็อตไวเลอร์หรือหมาพิบูลอะไรประมาณนี้นะครับนะ หมาฝรั่งนะครับหมาฝรั่งเห็นไหมมันไม่มีรองเลือด ไม่มีหลองเลือดนะครับนะ ไม่มีหลองเลือดเห็นไหม ไม่มีหลองเลือดดูยังไงก็ไม่มีหลองเลือดนะครับแล้วส่วนทรงของหมาก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะจากตัวเล็กตัวใหญ่มันก็อยู่ประมาณนี้แหละเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ไม่มีรองเลือดเช่นเดียวกันเนี่ยก็ไม่มีไอ้ที่ตรงนี้มันเป็นร่องนี่ก็คือไอ้เรียกว่า เรียกว่าอะไรล้าวมันล้าวนะครับนะ มันล้าวมันไม่ใช่รองเลือดแต่มันราวเฉยๆนะครับนะอ้าวดังนั้นก็คือมันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันถ้าทุกท่านจำรูปทรงของเขี้ยวตัวนี้ได้ทุกท่านจะจับไม่ผิดแน่นอน เขี้ยวเสือไม่ผิดแน่นอนนะแต่ถ้าท่านจำรูปทรงตัวนี้ไม่ได้ท่านจะมาหลงตัวนี้แน่นอน ตัวนี้ถ้าเอามาโดดๆงี้เนี่ยโอ้โห เจอ หมอลำซะด้วยนี่เรียบร้อยเลยนะครับนะเหลาจนแหลมแป๊ดเลยนะครับนะเจาะหูเจาะรูเจาะอะไรเนี่ยบอกว่าเอามาใช้มีประสบการณ์อะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยลิงหลับพอดีนะครับขายได้ เห็นไหมเห็นไหมครับหมามันจะอยู่ในสวดทรงเดียวกันเป๊ะเห็นไหม ถึงอาจจะเป็นหมาฝรั่งกับหมาไทยก็ตามแต่มันอยู่ในรูปเดียวกันเสือก็เช่นเดียวกันนะครับนะ เสือจะเป็นเสือไฟเสือดาวเสือโคร่งเสือเมฆก็ตามจะมีลักษณะแตกต่างกันแต่รูปทรงของเขี้ยวจะอยู่เหมือนกันนะครับเอาดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการแสวงหาข้อมูลต่างๆมาแบ่งปันความรู้กันต่อไปนะครับ